ตายแล้วตายแล้วลิซ่าความแตกค่ะ แอบแซบนะคะ แอบไปกินข้าวกับสาวนอกวงค่ะ วันนี้นะคะก็มีคล้ายๆกับไลฟ์นะคะของอึนบีค่ะ วง izone ค่ะ เธอก็มาพูดคุยนะคะกับแฟนคลับของเธอค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันมีโมเมนต์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นก็คือมีการพูดถึงนะคะ member ของ blackpink นั่นก็คือลิซ่านั่นเองค่ะ โดยบอกนะคะว่ามีไปกินข้าวนะคะกับลิซ่า blackpink มาด้วยค่ะ เรียกได้ว่านะเธอสนิทกันนะคะกับลิซ่าเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ลิซ่านั้นมาเล่นพิลาทิสนะคะ แน่นอนค่ะว่าพิลาทิสเนี่ยก็เป็นกีฬาโปรดนะคะที่เจนนี่ blackpink นั้นชอบเล่นนะคะ ก็นะเธอก็ถ่ายรูปลง ไอ จี อยู่บ่อยๆนะคะ แน่นอนค่ะว่าน้องลิซ่าเคยพูดไว้ใน ไม่แน่ใจเป็นสัมภาษณ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เธอก็พูดประมาณว่าเธอชอบเนาะกีฬาต่อยมวยนะคะ แล้วก็พิลาทิสเนี่ยแหละ แสดงว่าอาจจะแบบว่าไปเล่นแล้วไปเจอกันอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่าไปเจอพร้อมกันกับเจนนี่ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีการไปเจอกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็เลยมีหลุดโมเมนต์นี้ออกมานะคะ ก็เลยออกมาเล่าให้ฟังเนาะมันไม่ใช่คลิปข่าวนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะมีใครงอนหรือเปล่า แอบไปกินข้าวกันสองคนหรือเปล่านะ <laughs> ส่วนใน ไอ จี Story มีใครทันเห็นหรือเปล่าน้องลิซ่านะคะ มีการมาโพสต์เอ่อเป็นตุ๊กตาของเธอนะ แล้วก็เห็นใช่ไหมมือเนี่ยเอ่อนิ้วของเธอนะคะ นอกจากจะมีแหวนนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการใส่แหวนนะคะของบูการีนะเอ่อติดมืออยู่เป็นประจำ แต่คราวนี้ค่ะมีแหวนวงหนึ่งที่นิ้วชี้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เนี่ยมันคลับคล้ายคลับคานะว่าจะเป็นแหวนวงเดียวกันกับของเจนนี่นะคะ แสดงว่าใส่แหวนคล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันเนอะอาจจะซื้อพร้อมกันแล้วว่าแบบว่าให้ใส่คู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่แอบสังเกตได้นะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ มันไม่ใช่คลิปข่าวเนอะเป็นประมาณแบบว่าเรื่องเรื่องเล่าแล้วกัน <laughs> เอามาเล่าให้ฟังเนอะก็หวังว่าจะชอบนะคะอ่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า